ตรงๆนะจ๊ะวันนี้ดีใจอ่ะถูกสิบบาทอืเขาก็ถูกนิดถูกหน่อยไปบางคนหูเนาะให้เขาถูกกันเถอะไม่ได้เล่นเยอะแยะอะไรมากมาย เออจะล็อกกินอย่างเดียวเลยหรือไงเออนะพูดสนุกสนานไปจะไปอะไรมากมาย ใช่ไหมแม่ อืมไม่ได้เล่นเอางัวตายควายล้มอะไรแล้ว อืมสนุกสนานไป เออ ไม่ได้เล่นเล่นแต่สี่หกครับโอ้ ศูนย์เก้านะคะเข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตัวเบลเลอร์ตัวบะเทนเลยนะคะศูนย์เก้า อืม เจ๊ขาเป็นคนจังหวัดอะไรคะทำไมพูดอีสานได้เอาหนูเจ๊เป็นคนภาคกลางค่ะศูนย์เก้านะคะฮานอย เออ เจ๊เป็นคนจังหวัดภาคกลางค่ะแต่คือที่พูดอีสานได้นี่คือฟังเพลงเออสองบาท สองบาทได้ค่าไข่เออเขาก็เล่นกันนิดนิดหน่อยนะโหจะเอากินอย่างเดียวเลย เออ <laughs> สองวันแล้วรอดแล้วนะรอดแล้วนะ เออ โอ้ เออ ได้เก้าศูนย์ร้อยหนึ่งครับพอจะแบ่งให้สัก สองสามร้อยไหมคะพอค่าเน็ต <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เออ เออ นะคะ อ่ะแม่คนจังหวัดไหนแม่เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะลูก อ่ะ เอออ่ะใครได้ดีใจด้วยนะจ๊ะ เออศูนย์เก้าค่ะศูนย์เก้าล่าง บนเหรอบนไม่รู้เลยอ่ะ บนคิดว่าน่าจะสองนะสมิลาอิสลามิเฮ อ่าใครได้ดีใจด้วยค่ะ เออ อยากเข้ากลุ่มจริงนะคะพูดอีสาน ชุดนี้อะไรงงค่ะ นะคะ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไม่มีการเปิดรับเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้สี่มาบนอยากให้ได้แบบนั้นเหมือนกันสี่มาบนนะคะ เอออยากให้ได้แบบนั้นนะได้วิ่งศูนย์ร้อยหนึ่งนะเออ ไหนมันน่าจะออกสี่หกจบไปเลยซะเลยตัวเดียวจบเป้งไปเลย อืม อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นบนกันนะคะ เออโทษถูกบ้างเหอะฮานอยมาแต่ตัวเดิมๆใช่ค่ะพูดอีสานชัดดีค่ะเออจริงๆหนูเป็นคนฟังก็ฟังเพลงเยอะค่ะฟังเพลงเยอะนะคะฟังเพลงต่ายอรไทยบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเออแม่นางสิริพรก็จะ ได้ภาษามานิดหนึ่งอะค่ะ เออใช่ค่ะมีแต่เฟซเจ๊มาขอเป็นเพื่อนไม่ได้รับเลยค่ะคิดว่าปลอมปลอมค่ะเจ๊ไม่เคย add เฟซหาใครเลยค่ะขนาดเพื่อนยังไม่ยังไม่ add เลยค่ะกลัวมันยืมตังค์นะคะ เออขนาดเพื่อนยังไม่ยังไม่ add หาเพื่อนเลยค่ะเออกลัวยืมตังค์นะคะล้อเล่นล้อเล่นสมิลาอิสลามเฮ สี่หกมาบนเดี๋ยวเราลุ้นลุ้นไปพร้อมกันอ่ะคิดว่าบนมีอะไร เดี๋ยวเราลุ้นบนไปด้วยกันนะออกเก้าศูนย์แล้วก็ออกศูนย์เก้าค่ะตรงๆค่ะศูนย์เก้าให้รอดบ้างเหอะเมื่อวานเข้าเนาะเมื่อวานก็เข้ารูดเมื่อวานฟันที่ เมื่อวานวิ่งลูดสองกับสี่ฟันที่สองออกสี่สองสองสี่วันนี้วิ่งลูดศูนย์กับสี่นะคะเจาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ กดรายงานไปแล้วค่ะเพจปลอมอย่ามารายงานเพจจริงนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นบนอีกสามนาทีตอนนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนะคะ อะไรนะ บอกว่าถ้าออกสองสี่หกมานะจะฟ้อนจะฟ้อนก้อนลำเลยค่ะเจ๊ พี่ก็พูดไปเดี๋ยวดูออกค่า ลำวงไอเดี๋ยวออกค่าดนตรีให้เออถ้าออกอ่ะ ไม่หรอก บนออกศูนย์เจ็ดแน่เลยค่ะ ใช่ไหม อ่ะอีกสองนาทีรู้กันลุ้นไปพร้อมๆกันเก้าหนึ่งหนึ่งบ้ากระมังไม่ใช่ยังไม่ออก เออ เออให้ถูกบ้างเหอะอืม สั่งสบู่ไปสองก้อนจ่ายตังทางไหนคะ อ่ะ รอดตายนะวันนี้ ดูสภาพเออ เมื่อวานก็เข้ารูดนะคะ